ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ เราจะมารีวิวอุลตร้าแมนทาโร่นะ นี่นี่นี่ของจริงเลย กว่าจะมาส่ง นี่ เราจะมาแกะกันเลยนะ จึ๊บเอาไว้นี่ก่อน หลังจากที่ไม่ได้ห่าง ห่างหายจากการรีวิวมานะ กี่ปีก็ไม่รู้ น่าจะ เดี๋ยวขอนะ เดี๋ยวผมขอแกะก่อน เอ๊ แกะโคตรยากจังวะ อุลตร้าแมนทาโร่ ไป ไป ตัดคลิปไม่ได้อีก เอ้ย อืม อืม โอเคนะ ก็แกะได้นิดหน่อยแล้วนะ แกะอีก เออ เฮ้ย เอาจริง เริ่มเห็นหน้าเห็นตากันแล้ว เอ้ย เอ้ย สั่งจากคิดแอนขาย ดอท คอม เนี่ยนะ จะให้ดู ทาโร่ นี่ไม่เชื่อ เฮ้ย เห็นแดงๆแล้ว เห็นแดงๆแล้ว อ้ายอี เออ ใช้กรรไกรดีกว่าตั้งเยอะ แต่บ้านเรา มันไกลหา อืม อืม นี่ นี่นะ นี่ เห็นแล้ว อะไรอ่ะ นี่ ก็ไม่รู้ โอ้อุลตร้าแมนทาโร่ ดูตามังอัตตาชิก มันแถมอะไรมาเนี่ย ไม่ได้ รับ ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ปลอม นี่เราจะมารีวิวนี่ ทาโร่ดูตามัง อัตตาคิก เฮ้ย แกะยาก ก็ผ่านไปสองนาทีแล้ว อุลตร้าเซตฟิกเกอร์ ไอ้ ไอ้ ทาโร่ ทาโร่อุน เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงนะ เดี๋ยวก่อนนะ